What คนติด bug เอาล่วงทะลุ map ไปแล้วนะครับผม นายยังโอเคดีอยู่หรือเปล่าพวก ให้ช่วยอะไรไหม เมื่อกี้เขา warp มาเพื่อนๆ warp มาปุ๊บแล้วก็ทะลุตก map ไปเลย แบบที่เราเห็นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็จะมาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ครับผม totem นั้นสำคัญชะไหน ถ้าฝนตกมากไปเราจะ lag นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว totem ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆ นอกจากจะช่วยเปลี่ยนสภาพอากาศให้เราตกปลาได้ตามที่เราต้องการแล้ว ยังทำให้เราเดินทางได้ไม่ lag อีกด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ totem ในการเดินทางซะมากกว่านะครับ อย่างเช่น ต้องการขับเรือไปยังเกาะนู้นเกาะนั้น ถ้ามันมีฝนตกเนี่ยมันจะ lag มากนะครับ เพื่อนๆเราก็สามารถใช้ totem เปลี่ยนสภาพอากาศเป็นสภาพอากาศอื่นได้ตามที่ต้องการเลยนะครับณ ปัจจุบันวันที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้ totem มีอยู่ทั้งหมด 5 อันนะครับ เพื่อนๆ ลองมาดูกันก่อนนะ อันแรกครับ Windset Totem เป็น totem ที่ใช้เปลี่ยนสภาพอากาศให้มีลมครับ ถัดมาเป็น Smoke Screen Totem ครับ totem อันนี้เป็นการเปลี่ยนสภาพอากาศให้มีหมอกนะครับ ถัดมาเป็น Tempest Totem เป็นการเปลี่ยนสภาพอากาศให้มีฝน ถัดมาเป็น Sundial Totem ครับสำหรับอันนี้ครับเป็น totem ที่ใช้เปลี่ยนเวลานั่นเองครับ สมมุติตอนนี้มันเป็นกลางวัน ถ้าผมกดใช้ไปนะ มันจะกลายเป็นกลางคืนครับ ถ้ากดใช้ในตอนกลางคืน มันก็จะเปลี่ยนเป็นกลางวันนะครับเพื่อนๆ และ totem อันสุดท้ายนะครับ ผมเอากดผิด ดันใช้ไม่เป็นไร ใช้ให้เพื่อนๆดูไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครตกปลาในตอนกลางวันอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีเราใช้มั่วใช้ตัวเนี่ย คนในเซิร์ฟเขาจะด่าเอานะ มันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมพอใช้ไปแล้วรอสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นกลางคืนแบบนี้นะครับผมอันนี้คือเวลานะเพื่อนๆ อันแรกอันนี้คือสภาพอากาศนะครับผม clear ก็คือท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ส่วนอันนี้คือฤดูนะครับผม summer คือฤดูร้อนนะครับเพื่อนๆ บางคนดูสภาพอากาศไม่เป็นเราก็ดูตรงนี้ได้เลย แบบที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ bloxth.com มีบริการใน map เพชรโกทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ID พร้อมเล่น และจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ และ totem อันสุดท้ายครับ Aurora Totem ผมไม่มีนะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อมาให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าราคาแรงมากครับผม 500K หรือว่า 500,000 เหรียญนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็น totem ที่แพงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้ totem Aurora เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันหลักๆครับ 1 ใช้เพื่อไปปลดล็อกเบ็ดออโรราครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบ็ดคันนี้นะครับผมราคาเบ็ดเนี่ย90,000เพื่อนๆแต่ว่าราคา totem เนี่ย500,000นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้เบ็ดคันนี้เตรียมเงินไว้ให้พร้อม 59,000 ครับ ราคาแพงมากนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ดีกว่านี้ครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อ totem ก็ได้นะครับเรารอออโรราเกิดตามธรรมชาติหรือว่ารอคนอื่นเขาใช้ออโรรา totem แล้วเราค่อยใช้จังหวะนั้นเข้าไปซื้อเบ็ดก็ได้นะครับผมกับ2นะครับผมคนที่เขาใช้ออโรรา totem เนี่ยเพื่อใช้ในการฟาร์มป่าออโรรานะครับผมแต่แบบที่2เนี่ยจะเห็นได้น้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีเพื่อนกันแล้วเขาก็แชร์กันนะครับผมผัดกันใช้ออโรรา totem อ่ะที่ผมเห็นนะเขาใช้แบบเปิดรัวๆเลยนะครับผมมีประมาณ10คนเขาก็เปิดวนกันไปเลยนะครับเพื่อนๆมันก็เป็นการกระจายเงินไปให้คนอื่นๆได้อีกหนึ่งวิธีที่ดีนะครับผมทีนี้เรากลับมาต่อในเรื่องของ totem เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดซื้อ totem ทั้ง5จุดนะครับผมมาเริ่มกันที่จุดแรกนะครับจะอยู่ในส่วนของเกาะซันสโตนนะครับพอเพื่อนๆเริ่มจากมูดวูดใช่ไหมครับมายังเกาะนี้นะครับผมกระโดดไปยังฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนเราจะไปซื้อ Sundial Totem นะครับผม totem ที่ใช้เปลี่ยนเวลานะครับเพื่อนๆจะอยู่ตรงข้ามกับเมอร์ลินเลยนะครับจำได้ไหมเกาะเนี้ยที่ผมพาเพื่อนๆมาซื้อหิน enchant นะครับผมหรือว่าจะเป็นการเพิ่มโชคจากเมอร์ลินนะครับพอเพื่อนๆขึ้นมานะครับผมมายังก้อนหินตรงนี้นะด้านหลังของก้อนหินเนี่ยมันจะมีถ้ำอยู่นะครับเพื่อนๆเราก็ลงไปนะครับผมนี่ถ้ำอยู่นี้ปุ๊บลงไปครับปั๊บแล้วก็ตรงมาอีกนะครับผมพอลงมาแล้วก็ตรงมาอีกเลี้ยวซ้ายนะครับผมตามทางมาเลยนี่ totem อันนี้ครับ Sundial Totem กดซื้อไปเท่าไหร่ครับต้องการ10ก็กดซื้อไป10อันผมแนะนำถ้าเรามีเหรียญเยอะนะครับผมมีเงินเยอะเนี่ยให้ซื้อไปเยอะๆเลยจะได้ไม่ต้องเข้ามาซื้อบ่อยนะครับผมซื้อไปครั้งหนึ่งเนี่ยให้อยู่ได้ไปนานๆหน่อยนะครับถัดมายัง Mudgo Swamp ครับผมเพื่อนๆในส่วนของ Smoke Screen Totem นะครับผมหรือว่า Foggy เปลี่ยนสภาพอากาศเป็นหมอกนั่นเองครับพอเรามาถึงเกาะแล้วนะครับผมตรงมานะในส่วนของ totem จะอยู่หลังเกาะตรงนี้นะครับผมชิดขวาไว้ก็ได้นะครับถ้างงทางเนี่ยเราก็ชิดกำแพงตรงนี้ไว้เลยนะครับผมตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายมือของเรา นี่นะเพื่อนๆราคา 2,000 เหมือนกันนะครับผมซื้อไปสัก 10 อันก็แล้วกันเอาไว้ไปตกหมึกนะครับหมึกเนี่ยชอบสภาพอากาศที่มีหมอกเพื่อนๆมาต่อกันกับ Snowcap Island ครับผมของเกาะนี้จะเป็น Windset Totem นะครับผม totem ที่ใช้ในการเปลี่ยนสภาพอากาศเป็นลมครับพอเรามาถึงเกาะแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเดินขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผมลอดช่องตรงนี้ไปนะเข้าไปตรงนี้หรือว่าจะอ้อมจากฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมว่าตรงนี้มันใกล้กว่านะครับ totem อันนี้จะซื้อยากนิดนึงยากเป็นอันดับ2รองจากออโรราเลยนะครับเพื่อนๆเราตรงมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมมันจะมีถ้ำอยู่ แล้วก็เข้าไปในถ้ำพอเข้ามาในถ้ำแล้วไปด้านซ้ายนะครับมันจะต้อง obby ด้วย totem อันเนี้ยเพื่อนๆใครที่ไม่เก่ง obby ก็ค่อยๆไปนะครับผมเอาตัวชิดกำแพงแบบนี้เลยแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊ แบบนี้นะครับผมกระโดดขึ้นมาฮึบระวังตกนะถ้าตกเนี่ยต้องเริ่มใหม่นะครับจากนั้นกระโดดข้ามมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นมาด้านบน ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาหน้าติดกำแพงแบบนี้ ถลายไปถลายไปปื๊บเฮ้ยเกือบตกเกือบตกอ่ะมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาด้านในเราก็จะเจอ totem ราคา 2,000 เหมือนกันนะครับเอาไปเท่าไหร่ดี 5 ก็แล้วกันเพราะว่า totem นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Windset Totem เนี่ยเพื่อนๆถัดมาเป็น Terrapin Island ครับผมเพื่อนๆพอเรามาถึงเกาะตรงนี้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นที่เรียกเรือนะให้เพื่อนๆมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับเราจะต้องว่ายน้ำไป ใครที่ดำน้ำไม่เก่งก็ใช้อุปกรณ์ก็ได้นะครับ มาตรงนี้ด้านซ้ายมันจะมีถ้ำอยู่ครับผม totem อันนี้เราจะต้องลงไปในถ้ำนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ฮึบมุดลงไปตรงนี้นะครับผมเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยหมายถึงตัวผมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเพราะว่าใกล้แล้วนะเพื่อนๆใกล้แล้วแต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้งผมว่าขึ้นไปน่าจะทันอยู่ทัน จะโชว์เซียนทีไรเสีย 2,000 ทุกทีมาเริ่มกันใหม่ครับผมเพื่อนๆอย่าลืมใส่อุปกรณ์ดำน้ำด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตุยเหมือนผมเมื่อสักครู่นี้นะครับ <laughs> เขินเลยอ่ะโอ้โหกะจะโชว์เซียนสักหน่อยนะครับผมทุกคนโอเคพร้อมนะ3 2 1ฮึบดำลงไปจริงๆไม่ต้องรีบดำตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆเดินขึ้นมาอีกสักนิดก็ได้นะผมว่าเนี่ย ลงตรงเรือนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ดำลงไปตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นแสงออกมาจากถ้ำแบบนี้นะครับผม เข้าไปในถ้ำปุ๊บเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีกแล้วก็เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมาปุ๊บกระโดดขึ้นไป ตรงนี้นะครับผมจะมีคนขาย totem อยู่แต่ว่าคนขายเนี่ยตุยไปแล้วนะครับผมสงสัยอยู่นานไปหน่อยเหลือแต่กระดูก 2,000 เหมือนกันนะครับผมอันนี้เอาไป 5 ก็แล้วกัน totem เรียกฝนนะครับ template totem และ totem อันสุดท้ายครับกับออโรราเพื่อนๆเราจะต้องมาในส่วนของ Desolate Depths ก่อนนะครับเพื่อนๆน่าจะมากันเป็นหมดแล้วนะครับผมในส่วนของ Desolate Depths ถ้าใครยังไม่เป็นลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับถ้ำใต้น้ำนะพอเรามาถึงตรงนี้นะครับผมเราจะโดดข้ามไปยังอีกฟากหนึ่งนะครับมันจะเป็นทางเดียวกันกับที่เราไปตกงูเลยงูยักษ์สเปกตรัมนะครับเพื่อนๆเราจะต้องใช้ glider ด้วยราคา 900 นะครับผม glider อันนี้นะผมขอเอา glider ลงมาใส่ช่องก่อนเอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บโอเคทีนี้เรากระโดดข้ามไปยังฝั่งนั้นนะครับผม ถ้าของเพื่อนๆมันมืดเกินไปนะครับถ้าเล่นในมือถือนะปรับแสงหน้าจอให้สว่างแล้วก็เปิดเมนูตรงนี้นะครับผมปรับเป็น Higher Brightness ตรงนี้นะครับมันจะปิดอยู่แบบนี้เพื่อนๆก็เปิดเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมมันก็จะสว่างมากขึ้นทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับและถ้ามีปลาตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่เจ้าปลาตัวนี้นะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วชื่อภาษาไทยเนี่ยมันคือปลากบนะเพื่อนๆเราก็เดินไปตามทางตรงนี้เลยนะครับมันจะมีเศษไม้ผมมาผิดทางหรือเปล่า เดี๋ยว เหมือนจะมาถูกแล้วนะครับ มาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับผมฮึบฮึบฮึบ ขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บจากนั้นกระโดดข้ามไปยังฝั่งนั้นฮึบปึ๊บต้องใช้ glider แบบนี้นะครับผม แล้วก็โดดข้ามไปอีกตรงนี้ ฮึบฮึบแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กระโดดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ไม่ยากนะผมว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับกดกระโดดแล้วก็กดใช้ glider เนี่ยตอนแรกๆก็ยากแหละครับพอเราตกบ่อยๆเดี๋ยวก็ทำได้เอง <laughs> พอเราเข้ามาด้านในเพื่อนๆมันจะเป็นถ้ำที่ตกงูนะครับผมปึ๊บตรงนี้ตรงนี้ตรงไปอีกตรงไปอีก ตรงไปตรงไป อ่ะโอเคเห็นแสงสีเขียวแล้วนะครับผมนี่นะ ถ้ำบ่อน้ำกรดเนี่ยจากนั้นเพื่อนๆมาตรงนี้เลยด้านซ้ายนะครับผมเห็นไหมยืนตรงนี้แล้วก็ด้านซ้ายปึ๊บเข้าไปด้านในตรงนี้แนะนำให้เปิด shift lock แบบนี้นะครับผมเปิด shift lock ปึ๊บกด shift นะเพื่อนๆถ้าเล่นในคอมเนี่ยใน PC กด shift เลยนะครับผมถ้าในมือถือเปิดตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ shift lock ตรงนี้เปิด on นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ด้านล่างนะครับผมปึ๊บ นี่เข้ามาด้านในเราก็จะเจอแล้วราคา 500,000 นะครับผมกดซื้อไม่ได้เพราะว่าเงินไม่พอครับ <laughs> มี 400,000 กว่าเองเอาไปซื้อ totem อันอื่นหมดแล้วนะครับผมก็จะเป็น totem ที่ใช้ในการปลดล็อกพาเราไปซื้อเบ็ดออโรรานั่นเองนะครับเพื่อนๆเอาอะ Great White Shark เฮ้ยฉลามขาวโอ้กว่าจะเลี้ยวมาได้โอ้ผมว่าไม่ไหวแล้วว่าย ขอตกด้วยคนครับผมเฮ้ย what ได้กันแบบนี้เลยเหรอโอ้ แล้วผมมาเพื่ออะไรวะเนี่ย แถมเป็นฉลามติดลูน่าด้วยนะเมื่อสักครู่เนี่ยติดอีเวนต์ด้วยนะครับผม my god